สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Snaptech Review กับพี่ใหญ่กฤตาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของไมโครโฟน Synco Mic D สามสิบ เป็น Professional on Camera Microphone หรือที่เรารู้จักกันในนามของไมค์ช็อตกันนะฮะตัวไมค์ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาเป็นอย่างดีเพื่อลดสัญญาณรบกวน แล้วก็การตอบสนองความถี่เสียงที่ดีขึ้น ซึ่งทาง Synco บอกว่าไมค์ตัวนี้เองมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น Acoustic Noise Cancelling Array หรือ เอ เอ็น ซี เอ ช่วยให้คุณภาพของเสียงดีขึ้น เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยดีกว่าว่าเจ้ากล่องเนี้ยที่พี่ใหญ่ได้มาเนี่ยนะครับ ข้างในของเขามีอะไรกันบ้าง ในกล่องของเขาเองเนี่ยก็จะมีเป็นกระเป๋าแบบนี้นะฮะ ซึ่งตัวกระเป๋าเองเนี่ยสวยงามนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาในชุดของเขาจะมีเป็นตัวคู่มือ มีไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนตัวนี้มี windshield มาให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้จะเป็น windshield หรือ Furry Windscreen นะฮะ อันนี้เอาไว้ตัดเสียงลม แล้วก็ตัวไมโครโฟนนะครับ รวมถึงว่าเขามี shock mount มาให้ ส่วนพวกสายนะฮะ ก็จะมีสายมาให้ สาม เส้น คือเป็นสาย ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ อันนี้สำหรับโทรศัพท์มือถือ อันนี้สาย ที อาร์ เอส สำหรับกล้องนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่นะฮะ จะเป็นหัว ยู เอส บี สี่ นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่มาในกล่อง ตัวไมโครโฟนของเขาเองเนี่ยต้องบอกว่าจุดเด่นจะอยู่ที่เรื่องของท้ายไมโครโฟนของเขาจะมีแหวนสำหรับการปรับ gain ของไมค์เราสามารถจะปรับได้ตั้งแต่ลบสิบ ดี บี ถึง สิบห้า ดี บี แบบ stepless stepless ก็คือเลือกได้เลยว่าเราต้องการที่จะให้ gain ไมค์หรือว่าเสียงของเราเนี่ยดังค่อยแค่ไหนจากตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพี่ใหญ่ชอบมากเวลาที่ใช้งาน เราสามารถที่จะเปิดตัวกล้องเนี่ยนะฮะตั้งเป็น audio level แล้วก็ปรับ gain จากตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปยุ่งกับพวกมิกเซอร์นะครับ แค่ไมค์ตัวเดียวเราทำงานได้แล้ว ตัวไมค์เองเนี่ยนะครับมี low cut filter มาให้ด้วยสำหรับการตัดเสียงรบกวนย่านความถี่ต่ำเลือกได้ สอง ความถี่ก็คือเป็น เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ตัว low cut filter เนี่ยจะมีหน้าที่เอาไว้ตัดเสียงย่านความถี่ต่ำย่านที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเสียงฮัมเสียงเครื่องยนต์ เสียงแอร์เสียงพวก electric motor แบบหึ่งๆ อะไรแบบนี้นะครับ low cut filter จะช่วยตัดได้ ซึ่งไมค์ปกติทั่วๆไปเนี่ยจะไม่มีฟังก์ชันนี้ หรือมีฟังก์ชันนี้ก็จะมีแค่ low cut filter แค่ย่านความถี่เดียว อาจจะเป็น เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์อาจจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แต่สำหรับ Synco D สามสิบ ตัวเนี้ยเขามี low pass filter มาให้ถึง สอง ย่านความถี่ เราก็เลือกใช้งานได้ให้เหมาะสมกับงานของเรามากยิ่งขึ้นครับ Synco Mic D สามสิบ เนี่ยนะฮะจะมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวการชาร์จแบตเตอรี่ของเขาก็คือชาร์จผ่านช่อง ยู เอส บี นะครับซึ่งในสเปคเขาบอกว่าใช้เวลาในการชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มเนี่ยอยู่ที่ สอง ชั่วโมง แล้วก็เมื่อคุณชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วเนี่ยนะครับตัวไมค์ตัวนี้สามารถใช้งานได้ถึง สามสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว คือเรียกว่าใช้งานกันแบบยาวๆ ลืมๆได้เลยนะครับ สายที่ให้มาด้วยแน่นอนก็จะมีสายชาร์จ ซึ่งเป็นสาย ยู เอส บี ตรงนี้นะฮะ มีสาย ที อาร์ เอส แล้วก็ ที อาร์ อาร์ เอส นะฮะ ตัวนี้ ที อาร์ อาร์ เอส เนี่ยสำหรับมือถือ ส่วน ที อาร์ เอส สำหรับกล้อง นั่นหมายความว่าตัวไมโครโฟนตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งกับกล้องถ่ายภาพ ทั้งกับกล้องวิดีโอ หรือว่าจะเป็นพวกสมาร์ทโฟน หรือจะเป็นโน้ตบุ๊กนะฮะ หรือว่าคอมพิวเตอร์เองเนี่ยก็สามารถใช้งานกับไมโครโฟนตัวนี้ได้ ที่ท้ายของตัวไมค์เนี่ยเขามีช่องสำหรับการต่อหูฟังได้ด้วย ซึ่งตัวนี้เอาไว้มอนิเตอร์เสียงนะครับ เราสามารถที่จะมอนิเตอร์เสียงได้แบบเรียลไทม์เลย ตัวไมโครโฟนทำจากอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบามาก น้ำหนักของเขาอยู่แค่ แปดสิบห้ากรัมเท่านั้นเอง ถือว่าค่อนข้างที่จะเบาเลย พร้อมกับตัวไมค์ของเขาเนี่ยมีซีลที่กันในเรื่องของการรบกวนจากสนามแม่เหล็กให้ด้วยนะฮะ ในชุดของเขาเองเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเขาก็จะมีตัว shock mount มาให้นะครับ มี windscreen มาให้ ก็เรียกว่าซื้อไมค์ตัวนี้เอง คุณมีอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมสำหรับการใช้งานได้เลยครับ ไมโครโฟนตัวนี้จะเป็นไมค์แบบ Back Electret Condenser นะฮะ ซึ่งทิศทางการรับเสียงของเขาหรือว่า Polar Pattern เนี่ยจะเป็นในลักษณะของ Super Cardioid นะครับ ก็คือการเน้นการรับเสียงที่ด้านหน้า เสียงจากด้านข้าง หรือว่าเสียงจากด้านหลังเนี่ยจะเข้าไม่เยอะ เพราะฉะนั้นข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะโฟกัสเสียงได้นะฮะ เลือกได้ว่าเราจะบันทึกเสียงจากใคร บันทึกเสียงจากทิศทางไหนก็เอาไมค์ชี้ไปทางนั้นเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของเสียงจากด้านข้าง เสียงจากด้านหลังก็จะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ทำให้ช่วยตัดในเรื่องของเสียงรบกวนออกไปด้วย แล้วก็เวลาที่ใช้งานเนี่ยง่ายมาก คือเราแค่เสียบสายเข้าไปที่พอร์ต ยู เอส บี แล้วก็แจ็ค สามจุดห้า มิลเนี่ยไปเสียบที่ตัวกล้องใช้งานได้แล้ว เวลาที่ปรับ gain ก็ปรับได้สะดวกมากๆ อย่างที่บอกว่าเขามีแหวนปรับ gain อยู่ด้านหลังตรงนี้ เรื่องของการบันทึกเสียงเองเนี่ยนะฮะ คุณภาพเสียงเดี๋ยวไปลองกันครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ออกมาอยู่ข้างนอกกันแล้วนะฮะ เพื่อที่จะทดสอบเสียงจาก Synco Mic D สามสิบ กล้องที่พี่ใหญ่ใช้บันทึกอยู่ตอนนี้จะเป็นตัว Sony ซี วี วัน แล้วก็เสียบตัว Synco Mic D สามสิบ เนี่ยเอาไว้ข้างบนนะฮะ ต่อสายไมค์เข้าไปที่ตัวกล้องแล้วก็บันทึกเสียงนะครับ ตัวไมค์ตัวนี้เองเนี่ยเป็นไมค์แบบ Super Cardioid ก็คือบันทึกเสียงแบบมีทิศทางนะครับ เราชี้ไมค์ไปทางไหนไมค์ก็จะบันทึกเสียงในทิศทางนั้น แล้วก็เสียงด้านข้างกับเสียงด้านหลังเนี่ยเขาจะเก็บเข้ามาน้อยมาก ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดี เพราะว่าไมค์แบบนี้เราจะตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกไปได้นะครับ โฟกัสที่เสียงที่เราต้องการอย่างเดียวนะฮะ ก็ทำ vlog ให้ดูว่า คุณภาพเสียงจากไมค์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างในการใช้งานในสถานที่จริงนะครับ ตอนที่พี่ใหญ่เดินอยู่เองเนี่ยตัวไมค์ก็มีการแบบขยับอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า Synco เนี่ยเขาให้ shock mount มาให้ด้วยนะครับ ก็ช่วยพวกลดการเกิดเสียงแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลาที่เรามีการขยับตัวไมโครโฟน หรือว่าเวลาที่เราเดินถ่ายอยู่นะครับ ลองดูครับว่าคุณภาพเสียงของ Synco Mic D สามสิบ ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
ถ้าที่ได้ลองใช้ตัว Synco Mic D สามสิบ เนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่ามันเป็นไมโครโฟนตัวหนึ่งที่น่าใช้มาก ๆ ให้คุณภาพเสียงดีในระดับงานอาชีพ รวมถึงว่าตัวไมค์เองเนี่ยก็ขนาดกำลังดีใช้งานได้สะดวกไม่ใหญ่เกินไปไม่เกะกะนะฮะ น้ำหนักก็เบาเลยทีเดียว ตัวไมค์ตัวนี้เนี่ยรองรับการทำงานได้ทั้งกล้องทั้งโทรศัพท์มือถือทั้งเครื่องคอม จะเอาไปใช้ทำ vlog ทำประชุมออนไลน์ หรือว่าจะเป็นการบันทึกเสียงการแสดงการถ่ายอีเวนต์การทำวิดีโอลง YouTube ทำ live stream เนี่ยนะฮะ ไมค์ตัวนี้ตอบสนองงานได้สบายๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่กำลังมองหาไมโครโฟนแบบ shotgun ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ